สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเด้อค่ะ มากินไส้กรอกอีสานจ้า นี่ฮ้อนๆเลยพี่น้อง วันนี้นะคะจะมีคนมาร่วมรับประทานของเรานะคะ เด็กหญิงกล้วยหอมค่ะ เป็นลูกสาวค่ะ มาจ้าเริ่มเลยนะคะ นี่ วิ ว้าว ปอมแดงนะ หอมแดงค่ะ อากาศร้อนมากช่วงนี้ ก็เลยไม่ไปไหน อยู่บ้านถ่ายคลิป
คิดว่าตัวเองเป็นเจ้ย
นี่ก็ถ่ายจากมุมหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ นั่งชมวิวค่ะ บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะกินแบบโอมากาเสะให้ดูนะคะไส้กรอกหนึ่งลูกแล้วก็ผักคอสเหรอคะเขาเรียก
กินโอ๊ก
ผักกรีนโอ๊กค่ะ หยุมเลยค่ะ หยุมแล้วก็
ลูกเธอดิ
นี่นะคะ อร่อยไหม เดี๋ยวให้กล้วยชิม พี่กล้วยชิมสิลูก
แซ่บ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ไม่ใช่มันร้อนเหรอ มันร้อนอยู่วะ
หมดนี่ก็ ซื้อมา 50 บาทนะคะ ซื้อมาแล้วก็เอามาอบด้วยเครื่องอบลมร้อนนะคะ อุณหภูมิ 200 องศา เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ มาพี่น้อง มา มา มากินนำกัน ทุกโดด